สวัสดีครับเช่นเคยนะครับเมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะวันนี้จะมาทำฟักแม้ว ผัด ใส่น้ำเปล่าไปก่อนเปิดไฟแรงนิดนึงนะครับ พอน้ำร้อนก็ใส่พริกโขลกกระเทียมโขลกพอหยาบนะครับ พอเริ่มหอมก็ใส่หมูสับลงไป ผัดให้สุก พอหมูพอหมู พอหมูเริ่มสุกแล้วก็เอาฟักแม้วไปหั่นเป็นเส้นๆนะครับ ถ้าไม่ชอบหั่นเป็นเส้นหั่นแบบไหนก็ได้ครับ ที่เราชอบ ให้สุก พอเริ่มสุกก็ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว แล้วสุดท้ายก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงกับพริกชี้ฟ้าเขียวลงไปนะครับเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้น ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับทุกเมนูที่ผมทำนะ ดีผมชอบทานเผ็ดนิดนึงก็เลยใส่พริกมาด้วย ครับโอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เช่นเคย You are what you eat นะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ